สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Narin Noy Channel จ้ามื้อนี้สิพาสุผู้สุคนมาต้มเนื้อเปื่อยแซบๆเนาะจ้าต้มน้ำสะอาดใส่ตะไคร้ใส่ข่าใส่ใบมะกรูดใส่เกลือป่นลงไปจ้าเฮาก็สินำเนื้อไปหั่นเป็นชิ้นจ้าแล้วก็ไปล้างด้วยน้ำเกลือเกลือป่นบ้านเฮานี่ล่ะจ้าล้างจักสองสามน้ำเนาะเพื่อสิบ่ให้มันคาวเวลาเอาไปต้มจ้าหลังจากนั้นเฮาก็สิต้มเนื้อประมาณสามสิบนาทีจ้าก็แล้วแต่คนมักเนาะจ้าผู้ใดมักเปื่อยๆก็ต้มไว้โดนได้จ้าแล้วแต่ความมักของแต่ละคนจ้ามีผู้ใดเป็นคือกันบ่จ้าเวลาไปเฮ็ดงานนี่แบบเออใกล้สิฮอดแบบว่าเวลาเลิกงานเราก็สิคิดอยากกินนั่นกินนี่จ้ามื้อนี้ก็คิดอยากกินต้มเนื้อเปื่อยๆคือสิแซ่บเนาะกับนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆแจ่วขมๆจั่งซี้จ้าเฮาก็เลยได้ไปหาซื้อเนื้อมาต้มจ้าพอเนื้อเฮาเปื่อยแล้วต่อไปเฮาก็สิมาเริ่มปรุงเลยจ้าใส่รสดีจ้าใส่ผงชูรสลงไปจ้าใส่น้ำปลาลงไปคุเลคุเลคนให้มันเข้ากันจ้าหลังจากนั้นเฮาก็สิใส่พริกป่นลงไปจ้าใส่ข้าวคั่วลงไปใส่บักนาวจ้าปรุงรสได้ตามใจชอบเด้อจ้าผู้ใดมักเปรี้ยวผู้ใดมักขมจั่งซี้ก็ปรุงเอาได้ตามใจชอบจ้าแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปใบหอมที่หั่นไว้ลงไปเลยจ้าหลังจากนั้นเฮาก็คุเลคุเลคนให้เข้ากันจ้าเป็นจั่งใดจ้าต้มเนื้อเปื่อยเป็นตาแซ่บเป็นตาเซาเมื่อยบ่จ้าเฮาก็ปรุงรสได้ตามใจชอบเฮาก็ซิมเบิ่งต้มเนื้อเปื่อยเป็นตาแซ่บบ่จ้าพร้อมต้มเนื้อเปื่อยของเฮาพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ามาเด้อมาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงนำกันก็มากินนำกันเด้อจ้าต้มเนื้อเปื่อยแซ่บๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Narin Noy Channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสวัสดีค่ะ